สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่1มิถุนายน2565ค่ะ นะคะ วันนี้เป็นวันที่เลข หวยรัฐบาลไทยนะคะ วันที่1มิถุนายน2565พูดง่ายๆวันนี้เป็นวันเลขออกนะคะ เลขของรัฐบาลไทยนะคะ จับตามองจับตาดูนะคะ ตัวหนังสือใหญ่ชัดเจนวันที่1มิถุนายนนะคะ เลขของปู่ไหนย่าไหน ของใครที่ให้มาในนี้นะคะ ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขทุกตัวที่ให้มาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม นะคะ มันก็จะมีเข้ามีหลุดมีเข้ามีถูกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะว่า ดวงพาวาสนาเรารวยยังไงก็ถูกนะคะ ยังไงก็เข้านะคะ จำไว้นะคะว่ายังไงก็ถูกยังไงก็เข้า อ่านแล้วก็แคปเลยนะคะ อ่านเลยแคปเลยตัวหนังสือบักเอฟเลยนะคะ <laughs> อ่านแล้วแคปเลยค่ะเอาไว้เลยนะคะ354 388วันนี้เลขน่าจะเป่านะคะท่านผู้ชม นะคะ84แล้วก็88แล้วก็38นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยในหวยงวดนี้ ขอให้ทุกคนมีโชคขอให้ทุกคนสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่หวังเอาไว้ จะได้ร่วมกันช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลผลบุญสร้างสะพานบุญท่านสร้างตรงไหนก็ได้นะคะ สร้างตรงไหนก็ได้ นะคะการทำบุญไม่จำกัดว่าจะต้องทำตรงนั้นทำตรงนี้ถึงจะได้บุญทำตรงไหนก็ได้บุญขอให้เจตนารมณ์ เจตนาเราใจเราบริสุทธิ์ใจเราบริสุทธิ์เจตนาบริสุทธิ์ ผุดผ่องนะคะ ทำที่ไหนก็ได้บุญ ได้เท่ากันได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องไปทำไกลๆไม่ต้องไปทำ ตามกระแสนะคะให้ทำตามใจของเราค่ะ ใจของเราที่เราอยากทำนะคะ ใจของเราค่ะไม่ต้องไปตามเพื่อนฝูงนะคะ เอาตามใจเราที่เราอยากจะทำบุญ ทำวัดไหนก็ได้ นะคะ ทำวัดไหนก็ได้นะคะทำวัดไหนก็ได้ ได้บุญเท่ากันขอให้เจตนาเราดีนะคะ นะคะ297517ปู่สำนะคะให้17แล้วก็79นะคะ ทีนี้ก็มาผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มีสถิติอยู่แล้วนะคะเข้าทั้ง2ตัว3ตัวนะคะ บางท่านอาจจะเข้ามาใหม่นะคะแต่ยังไม่ทราบสาวดำก็เลยต้องพูดอีกนะคะ เลขที่ให้มาทุกอาจารย์อยู่ในช่องสาวดำอยู่ในสวนธรรมนี้เป็นเลขที่อาจารย์ไหนให้มา ก็จะมีเข้า2ตัว3ตัวนะคะ บางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุด นะคะท่านที่ติดตามช่องสาวดำนี่จะรู้นะคะว่า ของอาจารย์ไหนเคยให้เข้า3ตัวบ้าง2ตัวบ้างของอาจารย์ไหนที่เข้าบ่อยนะคะ นะคะท่านก็จะรู้แต่ว่าทุกคนที่ให้มาในนี้เคยเข้า2ตัวบน2ตัวล่างหรือว่า3ตัวมาแล้วทุกอาจารย์นะคะ อันนี้ของสาวดำค่ะสูตรของสาวดำเองนะคะในสูตรเลข7ตัว เป็นเลข3ตัวทั้งหมด35ตัวนะคะก็โปรดพิจารณาดูนะคะถ้าท่านชอบท่านแคปเอาไว้ไปเลือกเอาว่าจะซื้อตัวไหนเป็นกับบุญเรานะคะ เป็นกับบุญเรานะคะที่เราจะถูกหรือจะผิดนะคะเป็นกับบุญวาสนาเราอ่านไม่ไหวนะคะอันนี้ นะคะ อ่านไม่ไหวค่ะนะคะ35ตัวค่ะชอบใบนี้ซื้อเลยนะคะ ช่อง สาวดำนะคะช่องหวยตัวเลขที่สวนธรรมไม่ได้ลงทุกวันนะคะวันไหนที่มีเลขถึงจะลง นะคะ วันไหนที่มีเลขถึงจะลงนะคะวันไหนไม่มีเลขก็ไม่ได้ลงนะคะ นะคะ วันไหนไม่มีเลขก็ไม่ได้ลงนะคะ อ่านดูตามนี้นะคะ น้องเพ้น นะคะ น้องเพ้น086 480 1348 46อัน13นี่เขาให้มาทีหลังนะคะส่งมาในไลน์อ่ะนะคะ สาวดำก็เลยเอามาเขียนใส่นะก็ส่งมาในไลน์ได้2 วันละ ก็ นะคะ ไลน์ของคุณยายน้องเพ้นนะคะ ส่งมาให้นะคะ ดูเลยนะคะสาวดำก็เอาลงบ่อยแล้วนะคะเลขทุกตัวเลขทุกใบอยู่ในช่องสาวดำเนี่ย <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> ขอโทษค่ะ สาวดำก็ลงให้ทุกอันนะคะแต่ว่าถ้ามีใหม่มาสาวดำก็ลงให้แต่ถ้าไม่มีใหม่มาสาวดำก็ ไม่ได้ลงนะคะ ไม่ได้ลงนะคะ รู้สึกว่าจะมีเลขแม่สมุทรปราการส่งมานะคะเดี๋ยวสาวดำดูก่อน เสียงดังปิ้งเนี่ยใช่ไหมเอ่ย อันนี้เป็นเลขน้องมนสิทธิ์คำสร้อยส่งมาในไลน์เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะส่งมาให้เมื่อกี้นี่นะคะ อันนี้เลขของน้องมนสิทธิ์คำสร้อยให้มา 245 964นะคะแล้วก็238 239นะคะนี่เป็นเลขของน้องชายนะคะ เป็นเลขของน้องมนสิทธิ์คำสร้อยที่ส่งมาให้สาวดำนะคะ เขาอุตส่าห์ส่งมาให้เนาะก็ลองดูนะคะ สาวดำจะหาเลขของ แม่สมุทรปราการ ไหนเนาะวันนี้เนาะ เพราะว่า ลายเยอะก็เลยไม่รู้ว่าแม่แกอยู่ ตรงไหน อ๋อ อยู่อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขของน้องหนามเตยค่ะ น้องหนามเตยเขาเขียนให้แบบนี้นะคะแต่ว่า อันนี้ เป็นเลขสรุปของแม่ อุบลนะคะว่าไม่เคยผิดนะคะแต่มีหลายตัวนะคะก็ลองดูนะคะ อันนี้มี FC ถามมา อันนี้เป็นสาวดำฝันนะคะ ตั้งแต่ ตาเกี้ยงเสียไปแล้วก็สิ้นบุญไป ประมาณ2 ปีแล้วนะคะ สาวดำก็ไม่เคยฝันนะคะ นี่แหละฝันว่ามาเขียนให้แบบนี้แหละจ้ะ นะคะมาเขียนให้แบบนี้แหละ อันนี้สาวดำฝันนะคะสาวดำฝันนะคะ ว่ามาเขียนให้แบบนี้ นะคะ ก็เลย เขียนตามที่เขา ตามที่ตาเกี้ยงเขียนให้นั่นแหละค่ะสาวดำไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกนะคะ โอ้ยขนลุกสู้ๆเลย สงสัยจะออกมั้งเนี่ยเพราะว่าปกติก็ไม่เคยฝันเห็นนะ ไม่เคยฝันเห็นตาเกี้ยงเลย นะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะซื้อเลยนะคะ อันนี้ก็ปู่โคราช นะคะ อาจารย์เลขลับค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะเราชอบไปไหนซื้อเลยค่ะ สูตรของสาวดำค่ะ นะคะ เอาสูตรสาวดำค่ะมี10หางนะคะชอบซื้อเลยนะคะผู้ใหญ่ใจเย็น นะคะ ชอบซื้อเลยท่านผู้ชมไม่มัวโอเอลังเลใจ เราตัดสินใจเองนะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ จะเข้าหรือไม่เข้าจะถูกหรือจะผิด วันนี้รู้กันประมาณบ่าย 3:30หรือ4 โมงนะคะ เลขพ่อปู่นะคะพ่อปู่ศรีสุโธปู่องค์อาจย่าดอกไม้แม่ย่าบางบท ปู่เจ๊ก โอ้เลขอาม่าไม่มีเนาะ ไม่รู้ท่านไม่ได้ สื่อเอาเนาะ นะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะถูกแล้วอย่าลืมทำบุญค่ะ กรุณา ซื้อนะคะตามใจชอบนะคะเราชอบใบไหนซื้อใบนั้น ชอบใบไหนซื้อใบนั้นชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นนะคะท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะ ยาย่ามานี่เร็วลูกมา มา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  มาเร็วมามา ไป เนี่ย เนี่ย มามานี่มามานี่มานี่นี่ไป นั่นอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ไป ไปนอนแล้วนอนนอนนอนตรงนั้นนอนนอนนอน ไหนเลขจะออกใบไหนนี่ดูให้แม่ดิ <laughs> ไหน นี่คือยาย่าอยู่นั่นแหละลูกสาวของโตโต้นะคะ งั้นน่าขึ้นให้ FC เห็นที่ลูก นะคะตอนนี้สาวดำก็มีเพื่อน มีน้องยาย่านะคะไปไหนก็หอบหิ้วไปด้วยเหมือนตอนที่หอบพ่อเขานั่นแหละ ตอนที่หอบโตโต้นั่นแหละท่านผู้ชม ไปไหนก็เอาไปด้วยนะคะชีวิตของสาวดำนะคะ มีสุดท้ายแล้วค่ะก็เขาเสียไปแล้วก็ต้องดูแลลูกเมียเขานะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ